นำสารตัวอย่างมา 1.0 กรัม เห็นไหมนำสารตัวอย่างมา 1.0 กรัมที่มีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบมาทำปฏิกิริยากับ NH4 วงเล็บ2 C2O4 ได้ตะกอนแคลเซียม C2O4 หนัก 2.56 กรัม ตัวอย่างแคลเซียม ในสารตัวอย่างเนี่ยมีแคลเซียมอยู่ร้อยละเท่าไหร่ ก็น่าจะเป็นเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ถูกไหม ก็คือ จะได้ว่า นำสารตัวอย่างอะไรก็ไม่รู้ x มาทำปฏิกิริยากับ NH4 วงเล็บ2 C2O4 ได้เป็นตะกอนของ C แคลเซียม C2O4 แล้วก็อะไรก็อีกก็ไม่รู้เราไม่รู้ถูกไหมเขาบอกมาแค่นี้ จากโจทย์ก็คือ x เนี่ยมา1กรัม 1.0 กรัม ทำยานี้ไม่บอกมาได้แคลเซียมไอตัวเนี้ย 2.56 กรัมแล้วถามว่าในนี้มีแคลเซียมอยู่เท่าไหร่ เฮ้ย เราไม่รู้สูตรโมเลกุลอันนี้นี่ ทำไงดีอะ ดูดิ แคลเซียมที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เนี่ย มันไม่ได้มาจากตรงนี้เลยถูกปะ แสดงว่าแคลเซียมเนี่ย ที่เกิดในผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ต้องมาจาก สารตัวอย่างดังกล่าวนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีแคลเซียม เพราะนั้นสารตัวผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแคลเซียมที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องมาจากสารตัวอย่างเท่านั้น เพราะในนี้มันไม่มีอะตอมของแคลเซียมอยู่เลยถูกปะเพราะนั้นถ้าเราหาได้ว่า เอ้ยแคลเซียมในเนี้ยในสารผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย มีค่าเป็นกี่กรัม ก็มันก็มาจากสารตั้งต้นเท่านั้นกรัมแหละสมมติถ้าคำนวณได้ตัวนี้ มีแคลเซียมอยู่10กรัม10กรัมเนี้ยก็ต้องมาจากสารตัวอย่างทั้งหมด10กรัม เพราะฉะนั้นง่ายมากเลยเราก็หาว่าแคลเซียมในผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นน่ะมีค่าเท่าไหร่ถูกปะเพราะฉะนั้น เรารู้ว่า 1 โมล โมเลกุลของแคลเซียม C2O4 เนี่ยมีแคลเซียมอยู่1โมลอะตอม ถูกปะเพราะนั้นเราก็ ต้องหาจำนวนโมลของแคลเซียม C2O4 ซึ่งการหาจำนวนโมลเนี่ยพูดไปมากมายหลายครั้งแล้วถูกปะว่าการหาการเปลี่ยนจาก กรัมอันนี้ก็เป็นกรัมถูกปะเป็นกรัมเป็นโมล การเปลี่ยนจากกรัมเป็นโมล ก็คือจากหน่วยย่อยมาเป็นหน่วยใหญ่ต้องหารด้วยมวลโมเลกุลเพราะฉะนั้นเราต้องไปคิดว่า 2.56 เนี่ย คิดเป็นกี่โมลก็ไปหามวลโมเลกุลสิแคลเซียม1ตัวหนัก40ถูกปะ เปิดตารางธาตุดูคาร์บอน1ตัวหนัก12เพราะนั้นมี2ตัวก็คูณ12เข้าไปออกซิเจน1ตัวหนัก16เพราะฉะนั้นก็16คูณ4ตัวถูกปะ ก็ได้เท่ากับ บวกเลขนะ40บวก24บวกกับอีก64ปุ๊บได้128แสดงว่าโมเลกุล128ก็เอาไปหารจะได้เท่ากับ 0.02 โมล แสดงว่า ถ้าสารนี้มีแคลสารนี้ 0.2 0.02 โมลก็ต้องมีแคลเซียม 0.02 โมลอะตอมเช่นเดียวกันเพราะเรารู้ว่าสาร1โมลเนี่ย มีแคลเซียมอยู่โมล1โมล1โมลอะตอมถ้าถามคาร์บอนก็มี1โมลของสารนี้จะมีคาร์บอนอยู่2โมลอะตอม มีออกซิเจนอยู่4โมลอะตอมแต่เราสนใจแคลเซียมเพราะนั้นถ้าเรามี 0.02 โมลก็ต้องมีแคลเซียม 0.02 โมลอะตอมเช่นเดียวกัน ทีนี้แปลงจากโมลเป็นหน่วย เป็นกรัมถูกไหมเพราะว่าเราต้องหากรัมเพราะว่าถ้าเรารู้ว่ามีแคลเซียมอยู่ในกี่กรัม กรัมของแคลเซียมเนี้ยก็คือ จำนวนปริมาณแคลเซียมทั้งหมดที่อยู่ในสารตัวอย่างถูกปะ ซึ่งจะได้ว่า นี่ แปลงจากโมลเป็นกรัมต้องคูณด้วยจากหน่วยเล็กหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยต้องคูณด้วยมวลโมเลกุลก็คูณด้วยอะตอมของมวลอะตอมของแคลเซียมคือ40เพราะฉะนั้นจะได้ว่ามีแคลเซียมอยู่ในสารเนี้ย 0.8 กรัมในสารนี้ 2.56 กรัมมีแคลเซียมอยู่ 0.8 กรัมแต่ซึ่ง 0.8 กรัมเนี้ย มันมาจากในสารตัวอย่าง 1 กรัม ถูกปะเพราะนั้นถ้าถามว่าสารตัวอย่างมีแคลเซียมอยู่ร้อยละเท่าไหร่ เราก็ต้องเอาไปเทียบว่าอ๋อ สาร X เนี่ย1กรัมมีแคลเซียมจริงอยู่ 0.8 กรัมถ้า100 กรัมพอเทียบเป็นร้อยละก็มีแคลเซียมอยู่ 0.8 ส่วน1คูณ100 ได้เท่ากับ 80 นั่นเองคำตอบคือ 80 นะ ทีนี้ดูเหมือนยากไม่ยากเลยเพราะฉะนั้นสรุปก็คือ เราต้องเขียนลองเขียนสมการดูก่อนว่าอ๋อ สารตัวอย่าง1กรัมเนี่ยทำปฏิกิริยากับสารอะไรก็ไม่รู้ได้เป็นแคลเซียม C2O4 2.56 กรัม แต่เราต้องรู้ว่าแคลเซียมเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้อยู่ในสารตัวนี้เลยเพราะนั้นแคลเซียมที่เกิดขึ้นจะต้องมาจากสาร X สารตัวอย่างของเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราหาได้ว่าแคลเซียมในผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมีค่ากี่กรัมมันก็บอกว่าทั้งไอ้กรัมทั้งหมดนี่แหละมาจากแคลเซียมที่อยู่ในสารตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเรารู้ว่า เราก็ต้องหาจำนวนโมลถูกปะเรารู้ว่า1ไอ 2.56 กรัมเนี่ยของสารผลิตภัณฑ์เนี่ยมีค่าเป็นกี่โมลถูกไหมก็หารด้วยมวลโมเลกุลออกมาได้128ก็หารได้ 0.02 โมลเรารู้ว่า1โมลของแคลเซียม C2O4 เนี่ยจะมีแคลเซียมอยู่1โมลอะตอมไม่เขียนอะไรเนี่ยคือเลข1ถูกไหม1โมลอะตอมเพราะฉะนั้นถ้าสารนี้มี 0.02 โมลโมเลกุลก็ต้องมีแคลเซียม 0.02 โมลอะตอมเช่นเดียวกัน เพราะนั้นแปลงจากอะตอมแปลงโมลอะตอมเป็นกรัมถูกไหมแปลงจากหน่วยย่อยเป็น แปลงจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อย หน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อย ต้องคูณด้วยมวลโมเลกุลหรือมวลอะตอมของสารนั้นแคลเซียมหนัก1อะตอมหนัก40 0.02 คูณ 40 เท่ากับ 0.8 กรัมแสดงว่าในผลิตภัณฑ์เนี่ย 2.56 กรัมมีแคลเซียมจริงอยู่ 0.8 กรัมซึ่งแคลเซียมทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้มาจากไหนเลยมาจากสารตัวอย่างเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็เทียบดิว่าสารตัวอย่าง1กรัมมีแคลเซียมอยู่ 0.8 กรัมถ้ามี100กรัมสารตัวอย่างเนี่ยจะมีแคลเซียมอยู่เท่าไหร่ก็คือคิดมาเทียบไม่อย่างได้80กรัมใน100กรัมนั่นเองก็คือเป็น 80% ตอบข้อที่4ไม่ยากเลยนะ